เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Monster Review นะซึ่งนะครับเป็น ID เด็กเด็กจริงหรือเปล่านะก็ จะว่าเด็กก็ไม่เด็กนะทุกคนนะเพราะว่าทีมเนี่ยนะฮะในการฟาร์มเนี่ยเพื่อนๆมันครบเหลือเกินนะฮะ <laughs> เนี่ยนะครับก็ ID นี้เนาะก็จะมีนี่ครับผมนะผมยังไม่ได้วางไม่ครบนะ ID นี้มี3ตัวแล้วเพื่อนๆนะผมได้ตัวนี้มาอีกตัวนะขออวดหน่อย สำหรับ นี่นะฮะนี่แสงมืดนะแสงมืดนะครับอีกตัวหนึ่งแล้วก็ โปรไฟล์นะฮะขออวดนิดนึงขออวดนิดนึง นะครับ ทีมฟาร์มโอเคเลยนะถือว่าค่อนข้างไวนะครับ BJ Fight Solo มีหมดนะครับอ่ะทีมฟาร์มครบเลยนะตัวที่เราจะรีวิววันนี้นั่นก็คือนะครับ ลามมีเอลและกาเซียนะครับ ลามมีเอลด้วยนะ มีลูเอลกับกาเซียนะครับโอ้โหชื่ออ่านยากเลยกันนะก็เรียกว่าขออนุญาตเรียกแฝดแสงแล้วกันนะครับ <laughs> ง่ายสุดแล้วนะครับแฝดแสง นะครับตัวนี้เป็นสายสนับสนุนบอกเลยว่าโคตรเก่งมากนะเราก็ได้มานะครับโอ้โหเข้ากับทีมโคตรดีนะครับอ่ะ ตัวนี้เป็นสายสนับสนุนนะเลเวล40นะครับโดย stat เบื้องต้นเนี่ยเลือดถือว่าโอเคเลยนะ 1380นะครับ attack ก็ไม่แย่นะแล้วก็ defense ก็สูง speed 102นะปลุกมาได้แม่นด้วยนะครับไปดู skill กันดีกว่าเนาะ ตัวแรกเลยนะครับอ่ะตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้นี่นะฮะก็ตัวที่ถือฮอนเนาะ อีกตัวหนึ่งก็จะถือในส่วนของ ตัวนี้ถือแต่นะทุกคนนะตัวนี้ตัวถือแต่นั่นเนี่ยนะฮะ มีลูเอลเนี่ยนะครับตัวด้าน ที่ถือเทมเป็ดถือแต่นี่แหละเนาะนะครับ skill หนึ่งนะเป็นการเพิ่มเกจนะครับโจมตีของมาโพ 15% นะครับอัพเต็มเนาะก็ มีในส่วนของเอฟเฟกต์ความเสียหายบวกเข้าไป20ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ มันจะไปคล้องกับ skill นี้นะมันเป็นเอฟเฟกต์ความเสียหายนะครับ ง่ายๆก็คือ skill เนี่ยจะทำการเพิ่มเกจนะครับเนาะเพิ่มเกจให้เพื่อนเนาะ skill 2เนี่ยนะครับเป็นการลด cooldown skill นะ ให้กับพรรคพวกเป้าหมาย1 turn นะครับนี่ก็สมมติว่าเหลือ4 turn นะอย่างเช่นนะครับเพื่อนเราใช้ skill เวลาเราใช้ท่านี้เนี่ยก็จะลดให้เพื่อนเนาะนะครับแล้วก็ skill ultimate นะ เพิ่มพลังโจมตีนะครับก็คือ buff ดาบ2 turn นะครับอัพเต็มเหลือ4 turn นะตัวเนี้ยนะครับมาถึงเนี่ยน้องก็จะเปิดก่อนเนาะมีอยู่3 skill นะครับปกติแล้วเนี่ยเราก็จะ buff ดาบนะครับ ไม่ buff ดาบก็เพิ่มเกจเนี่ยแหละถ้าเกจมันน้อยก็เพิ่มเกจนะครับเนาะก็จะเป็นการส่วนใหญ่จะ buff ดาบนะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะตัวที่ถือธนูนะครับเนาะก็จะเป็นนะฮะ skill ที่1ก็คือโจมตีศัตรู 30% แล้วก็ มีโอกาสลดเกจนะลดเกจลง30อัพเต็มเนี่ยนะครับลดเข้าไปอีกถึง 50% นะเพื่อนๆนะสำหรับท่า1เนาะ ท่า2นะครับเป็นการตีเป้าหมาย3ครั้งแต่ละครั้งมีโอกาส 50% ที่จะเพิ่ม cooldown 1 turn นะครับนะครับเวลาใช้มันใช้คู่กันเนาะก็ ฝึกซ้อมให้ดีๆแต่บอกเลยว่าตัวนี้นะครับพอมันใช้คู่กันอย่างเงี้ยมันเก่งมากนะครับอันเนี้ยตี3ฮิตนะครับเพิ่ม cooldown 1 turn เนาะอัพเต็มนะครับเนี่ยก็จะมีโอกาสถึง 60% นะครับแล้วก็ท่าที่3เนาะ โจมตีศัตรูทุกตัว 3 ครั้งแต่ละครั้งมีโอกาส 75% นะครับที่จะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลัง 1 อันแล้วก็มีโอกาส 50% ที่จะลดเกรด 10% นะครับอัพเต็ม cooldown 4 turn พูดง่ายๆว่านะครับมาถึงเนี่ย buff ดาบนะครับแล้วก็ลบ buff ฝั่งตรงข้าม แถมลดเกรดอีก 10% ทีละ 10 ถ้าเกิดมันติด 3 ฮิตอ่ะ30 ทุกคน <laughs> แล้วก็ leader เพิ่ม cri 24 เนาะนะครับ rune ที่ใส่ก็ swift แน่นอนนะ swift กับอะไรก็ได้เนาะเดี๋ยวไปดูใน RTA ดีกว่านะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น ใน RTA เนาะนะครับอันนี้ผมตีไว้แค่3เงินเองนะจริงๆผมว่าดีเนี้ย1ทองสบายๆนะครับนะตัวนี้ก็จะมีตัวเร่งตัวหนึ่งนะซึ่ง combo ตัวเร่งอ่ะถ้าเร่งก็จะเล่นประมาณนี้นะแล้วก็มี น้อง นะครับซอนย่าเนาะแล้วก็จะมีนินมืดนะครับอีกตัวเนี่ยอาจจะเป็นโอลิเวอร์หรือว่าปืนกลนะครับแล้วแต่สถานการณ์เนาะแต่ในที่ผมเล่นนะครับผมก็ทำ rune ไว้172จริงๆอ่ะทำได้ถึง200บวกนะถ้าเกิดว่า rune ใครแน่นๆเนาะนะครับแล้วเลือดเยอะๆนะมีแม่นนะครับเนาะมีแม่นเอาไว้ลบ buff ด้วยนะครับ <laughs> แค่นี้ก็ถึกแล้วนะ rune ที่ใส่เนี่ยแนะนำเป็น swift ถ้าช้าก็ swift will นะถ้าไวก็ผสมไปเลยนะครับ rune ผมก็ได้ประมาณนี้ artifact ก็ใส่เป็นแม่นแล้วก็กันธาตุนะหรือว่า damage แรงตาม speed ก็ได้นะครับ damage แรงตาม HP เนาะนะครับประมาณนี้เลยนะส่วนใหญ่ combo ที่เราจะเล่นเนี่ยนะครับก็อาจจะเล่นคู่กับโอลิเวอร์ก็ได้น้องมองก็ได้นะครับหรือ ถ้าให้ดีเนี่ยเล่นตัวนี้ได้นะครับตัวนี้ได้หมดเลยนะเพื่อนๆนะเป็นตัวที่แบบ ไปกับใครก็อร่อยอ่ะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูการเล่นกันนะ ทีมนี้เนาะนะครับผมก็หยิบมาเป็นมองนะแล้วก็นินมืดเนาะเนี่ยผมจะหยิบประมาณนี้นะนินมืดกับแฝดนินมืด แฝดถ้าตาไหนไม่ใช่แฝดผมก็จะใช้เป็น อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรนะ ตัวเพียวนิลามา buff ดาบเนาะ buff ดาบ buff speed นะฮะแล้วก็เล่นกับปืนกลเล่นได้หมดเลยนะเนี่ยก็ไปดู นะครับ replay กัน ก็เห็น ID สวยดีแล้วก็ อยากได้มาทำคอนเทนต์เนาะนะครับและนั้นเปิดได้พอดีเลยก็ได้ตัวมารีวิวเลยนะครับ แล้วก็สกอร์กิจกรรมผมฟาร์มอยู่ไม่ได้เปิดเลยนะถ้าเกิดว่า นะครับใครที่ดูแล้วชอบเนี่ยอยากจะนะฮะรับไปดูแลต่อ ก็ปล่อยนะฮะผม จะได้เอาตังค์ไปเติมแพ็ค <laughs> เติมแพ็คหลัก ตัวยังไม่ครบนะครับแพ็คหลักขาดอยู่ประมาณ ตอนนี้เหลือทันจิโร่ไฟนะฮะ แล้วก็เนซึโกะ ธาตุไฟเนซึโกะธาตุน้ำเลยแค่นั้นเองนี่นะนินมืดก็บอกเลยว่าโอ้โหมี buff ดาบอย่างนี้ เรา buff เสร็จชอบเลยทุกคนนะช้อปปิ้งเพลินเลยนะ นี่นะฆ่าไปก่อนเนาะแล้วก็ปึ้งนะฮะ <laughs> เขาจะ skill อะไรก็ปล่อยเข้าไปนะไม่ใช่ปัญหาของเรานะ พอเราเก็บตัว damage ไปแล้ว ที่เหลือก็เป็นตัว support นะ damage ไม่ค่อยเยอะนะครับ damage ก็จะอยู่ที่นานะนิดนึงนะแต่เดี๋ยวเราก็เก็บได้อีกเห็นไหมเพิ่มเกียรตินะครับ นะปืนกลนี่เราก็มีมองนะการที่เล่นทีมนี้แล้วแบบมีมองเนี่ยโอ้โหช่วยได้เยอะนะครับมองก็คอยครอบเพื่อนไว้แล้วก็ต่อยนี่แล้วก็นินโอ้โหทำ damage นิน rune สวยมากนะผมเปิด rune นินให้ดูนะครับ เนาะตานี้นะครับตานี้ก็หยิบมาเจอทีมออกถึกๆหน่อยเนาะผมก็หยิบตัวท้ายมาเขาก็แบนตัว buff ดาบนะ ซึ่งนะครับตานี้ผมตั้งใจหยิบมา2ตัวคิดว่าน่าจะต้องโดนแบนตัว สักตัวนึงอะไม่แฝดแสงก็ น้องเนี่ยนะฮะ น้องอะไรนะ <laughs> จำชื่อไม่ค่อยได้เลยจริง น้องคุกกี้นะฮะ นั่นแหละโดนแบนไปนะผมก็แบนล่มไฟเขานะครับ มา ฝั่งตรงข้าม ยังไม่เอาผมก็ปาดเข้าไปก่อนนะเนี่ยถ้า rune ไวๆเนาะนะครับ buff ดาบก่อนเนี่ย นะครับเจ้าสนญาเนี่ยปาดตายเลยอันนี้ลบ buff ไปเห็นไหมแล้วก็ ครอบนะครับแล้วก็กด skill ปึ้งเข้าไปให้นะครับแล้วก็ต่อยเข้าไปอีกนี่เรียบร้อยไปหนึ่งนะ นี่เห็นไหมเข้าปุ๊บ skill หนึ่งต่อโอ้โหบอกเลยว่าอย่างเจ็บทุกคน ยังไงเขาก็ ไม่น่าจะพลิกไหวนะถึงจะมี2ตัวถึงเราจะใช้ skill ไปหมดแล้วนะครับเห็นไหมนี่มีการเพิ่มเกจนะครับแล้วก็ slow เข้าไปต่อย stun อีกครอบอีกโอ้โห เนี่ยเรามอง EX ด้วยนะทุกคนนะเห็นไหมแล้วก็มาแล้วครับ skill วนมาปาดเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ข้อดีของแฝดแสงก็คือมันลด cooldown ได้เนาะนะครับ หรือใคร EX ไวๆ ID บ้านโตๆเนี่ยจะใส่เป็น EX ก็ได้นะครับเนาะอันนี้ผมก็ ไม่ได้หยิบนะตอนนี้หยิบไม่ได้นะครับ มันจะมีบางตาที่เล่นได้อะอย่างเช่นตานี้ใช่ไหม ตานี้เราเมื่อกี้ไม่ได้ดูนะโอเคนะตานี้ปะลองไปดู combo กันนะครับ พอแย่งมองไปนะเราก็มีโอลิเวอร์แล้วก็แฝดนะครับอาร์คไบสันนะผมก็หยิบมาเป็นนินมืดปืนกลมืดนะครับโอ้โหสามแสงมืดเลย ตัวโคตรน่าเล่นออราเคิลฟรีนะออราเคิลลมนะครับตัวยืมนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราโดนแย่ง lead เนาะ lead มัน3ตัวนี้คือมันเป็นยอดฮิตนะครับนี่เราก็ buff ดาบก่อนเลยนะ แล้วก็ทำการลบ buff นะครับลบเกลี้ยงเลย นี่แล้วก็โอลิเวอร์ไล่ลำนะครับโอ้โหเป็นไงนินมาแล้วทุกคนโอ้โห บอกเลยว่า เนี่ย ไม่รอดนะแรงประมาณ1ทองเนี่ยโดน combo นี้นะสนุกนะตีไวด้วย แช่นินก็แช่ไปไม่เป็นไรนะครับ วางเข้าไปอีกนะครับ เหลืออาร์คนะอาร์คก็ไม่น่าจะไหวนะอาร์คบอก ไม่มี skill ให้เล่นละนี่ใบสันนะโดนกดเกจยับยับเลยครับ นี่ผมก็เพิ่มเกจให้นินอีกนะ แล้วก็ตีก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะ แล้วก็นี่ครับโอ้โห skill เป็นไงเปิดเกาะเข้าไปนะครับ แรงไหมเพื่อนๆ เป็นตัว support ที่ดีมากนะน้องแฝดนะครับเนี่ย เห็นนะเพิ่มเกจตีแล้วก็ระเบิดวางนะ <laughs> วางไม่ติด นะเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบปั่นป่วนมากถ้ามาไอดีหลักนะ ถ้ามาไอดีหลักนะทุกคนอันนี้โดนแบนนะอันนี้โดนแบนไปนะเพื่อนก็ได้ ลำแบบเต็มวงนะดู combo นี้กันบ้างครับผม เล่นสนุกเนี่ยผมหยิบประมาณเนี่ยผมทำ rune อยู่ประมาณไม่กี่ตัวนะครับเล่นมันมาก ตัวค่อนข้างครบเครื่อง คิดดูดิ ถ้าผมแบบมี ID นี้มีเสือมืดหรือว่า ไม่ต้องเสือมืดหรอกมีเสือลมก็ได้เสือลม skill เต็มหรือตัวผู้ลมอะไรเงี้ยโหรูดมันมากนะครับเพราะมันมี buff ดาบลบ buff ไง นะมันก็จะแรงเพิ่มความแรงเข้าไปอีกนะครับอันนี้ก็ปาดเข้าไปไปยังเอาให้โอ้โหเหลือนิดนึง ไม่เป็นไรครับ buff ดาบนะฮะนี่ แล้วก็ตี skill หนึ่งนะจริงๆผมก็ ตีแค่นี้ก็พอนะ skill หนึ่ง เดี๋ยวผมเก็บไว้ลบ buff นะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมีพิษอยู่กับมีแวมเนาะอันนี้ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับก็ไม่ได้แรงอะไรมากมาย เขาก็พยายามเจาะเรานะครับ เราก็ตีเข้าไปนะ นี่ปืนกลนะครับปืนกล EX ด้วยโอ้โหมาแล้วครับปืนกล นี่ไงแจกพิษใช่ไหมนะยิงเข้าไปอีก นี่ครับผมปาเขาให้นะเรียบร้อยเล่นง่ายไหมเพื่อน นะอย่างง่ายเลยนะครับสนุกมากแฝดแสง โคตรเก่งนะครับวันนี้ก็ได้รีวิวแล้วนะใครที่ชื่นชอบนะครับคลิปแบบนี้หรืออยากรีวิวให้รีวิวตัวไหนเนาะถ้าตัวไหนที่ผมมีผมก็จะรีวิวให้นะถ้าไม่มีก็ ให้ยืม ID มารีวิวได้นะครับนี่อันนี้เน้นมืดนะเป็นไงเน้นมืดสวยไหมนะครับเลือด 10,000 attack 1,300นะครับนี่เป็น rune EX View ด้วยเนาะนะครับ rune กิจกรรมอะไรพวกนี้ยังไม่ได้เลือกเลยนะ ID นี้เนาะนะครับ ก็เนี่ย สกอร์ไม่ได้เปิดเลยทุกคนนะแรกๆไว้นะฟาร์มไว้แรกๆไว้ยังไม่ได้เปิดเลยครับเนี่ย ก็ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้หรือว่าสนใจดีนี้ก็ติดต่อกันได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม